เรียกได้ว่าหลุดช็อตเด็ดที่ทำเอาแฟนคลับฟินจิกหมอนกันอีกแล้วแหละค่ะสำหรับคู่ของหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะและญาญ่าอุรัสยานะคะหลังควงกันไปงานแฟนมิทติ้งครั้งแรกที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะแต่ว่าหนุ่มณเดชน์นะคะกลับเจอมือดีค่ะแอบถ่ายช็อตเด็ดนะคะขณะที่กำลังล็อกคอสาวญาญ่าจุ๊บเหม่งแบบหวานๆที่สนามบินนะคะจนถูกแชร์สนั่นทั่วโซเชียลเลยล่ะค่ะท่ามกลางแฟนคลับนะคะที่เข้ามาฟินแถมยังแซวถามนะคะว่าหวานขนาดนี้เนี่ยจะมีข่าวดีเลยไหม ซึ่งหนุ่มณเดชน์ค่ะก็บอกว่าดีใจมากนะคะที่ได้ไปเจอแฟนคลับค่ะกว่า 3 ปีแล้วนะคะกว่าจะได้ไปเจอกันเพราะว่าช่วงนั้นนะคะติดโควิดนั่นเองค่ะทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะขอบคุณแฟนๆที่อดใจรอพวกเรา2คนค่ะแฟนๆชาวฟิลิปปินส์นะคะให้พลังกับเราเยอะมากหากมีโอกาสนะคะคงจะได้ไปพบกันอีกครั้งส่วนภาพหวานจุ๊บเหม่งสาวญาญ่าที่สนามบินนะคะเป็นการ say goodbye ค่ะไม่เขินนะคะแต่ว่าพอโดนถามก็เขินค่ะจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติกันนะคะเป็นประจำแต่ว่าไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่ค่ะ สำหรับคู่ของณเดชน์และญาญ่านะคะทั้งคู่เข้าสู่วงการบันเทิงไล่ๆกันเลยแหละค่ะเล่นละครเรื่องแรกด้วยกันนะคะก็คือสี่หัวใจแห่งขุนเขานะคะตอนดวงใจอัคนีค่ะซึ่งทั้งสองเคมีเข้ากันมากนะคะจนแฟนคลับเนี่ยเชียร์ให้เป็นคู่จริงก่อนภายหลังค่ะทั้งคู่จะออกมายอมรับว่าเป็นแฟนกันแล้วค่ะ แล้วก็มีความหวานออกสื่อให้แฟนคลับได้ฟินกันอยู่เรื่อยๆนะคะจนถูกเชียร์ให้มีข่าวดีแต่งงานกันไวๆค่ะก่อนที่ณเดชน์นะคะจะจับแขนญาญ่าบอกในรายการสามแซ่บว่าผมเองก็อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆวันที่เราจะได้บอกเขาหรือแต่งงานกับเขาจริงๆก็คนนี้แหละครับนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะท่านผู้ชมสาวญาญ่าเองก็ได้เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะว่าเตรียมตัวรับช่อดอกไม้ในงานแต่งของหมากคิมนะคะซึ่งเธอได้พูดติดตลกว่าถ้าใครมาแย่งดอกไม้หนูงานคิมหนูจะผลักนะคะหนูอยากได้ค่ะจริงๆหนูสูงมากเลยนะคะหนูว่าหนูได้แน่นอนงานนี้หนูมั่นใจค่ะเดี๋ยวเตรียมกับคิมก็ได้จริงๆงานนี้ง่ายสุดเลยทั้งยังบอกอีกนะคะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยก็อยากเป็นเจ้าสาวนะคะไม่ต้องเร็วๆนี้ก็ได้แต่ว่าอย่านานมากก็ดีค่ะยืนยันไม่ได้กดดันนะคะแต่เธอบอกว่าหนูว่าเราอยู่บนหน้าเดียวกันค่ะเขาก็คงไม่อยากรอนานมากมั้งแต่ว่าไม่รีบค่ะไม่ได้เร็วๆนี้แน่นอน โอ้โหท่านผู้ชมคะงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับฟินไปตามๆกันเลยแหละค่ะยังไงก็รอฟังข่าวดีจากทั้งคู่นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ